รอดูอาทิตย์หนึ่งอีกดู อาทิตย์อาทิตย์เนาะ
อาการคล้ายจะตกมัน มีอาการคล้ายๆนะคะ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านค่ะ นี่มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียง พายแก้ว พายสักใบ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า คุณพ่อกับพี่ควานทำอะไรกันเนาะ
โอ้ อาบน้ำให้พี่แก้วหน่อย
พาพี่แก้วอาบน้ำหน่อยนะคะ อ่า นะคะ หลายวันแล้วไม่ค่อยได้อาบน้ำนะคะ
หลายวันแล้วครับ
เป็นยังไงวันนี้
ก็อาการยัง สงสัยว่าจะตกหรือไม่ตกครับ
อ๋อ
ไม่แน่นอนแล้วดูรอดูอาทิตย์หนึ่งอีกดู อาทิตย์อาทิตย์เหรอ
อาการคล้ายจะตกมัน
ครับใช่ครับ
มีอาการคล้ายๆนะคะ ก็ อ่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่า คือตอนนี้นะคะ หลังจากที่ เกิดเหตุการณ์วันนั้นนะคะ พี่แก้วก็มีอาการแบบ คล้ายจะตกมันนะคะ แล้วก็ เป็นช้างวัยรุ่นนะคะ ซึ่งเราจะไม่รู้ พฤติกรรมของเขาว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงในทิศทางไหน ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ อ่า ก็ควานหมายก็อาบน้ำให้พายแก้ว คุณพ่อก็ช่วยกันดูแลควบคุมนะคะ ตรงนี้นะคะเป็น ต้นไม้นะคะที่อยู่ข้างๆโรงผูกช้างพี่พายแก้วนะคะ ก็ อ่าเรา ช่องกวยเจียงเรามีโครงการนะคะ จะทำเป็น ที่อาบน้ำขัดตัวนะคะ เราจะทำเป็นที่อาบน้ำขัดตัวบริเวณนี้นะคะ อ่าทำตรงนี้นะคะ เทปูนนะคะ แล้วก็เทพื้นปูนเอาไว้ให้พี่แก้ว เอาไว้ให้คุณแม่ เอาไว้ให้น้องสมใจบุญอาบน้ำนะคะ
ตรงนั้นนะ เราจุดตรง ฝั่งที่ ลองลองเลย ข้างโอ้ย เยอะแล้วนี้ เอ๊ะเอ๊ะข้างข้างโอ้ย
ก็ฝากทุกท่านนะคะ ติดตาม สนับสนุนนะคะ เราก็จะทำเป็นเสื้อกวยอาเจียงนะคะเพื่อทำ ที่อาบน้ำขัดตัวให้กับครอบครัว กวยอาเจียงนะคะฝากท่านสนับสนุนเสื้อสวยๆจากควานหมายด้วยนะคะ
ครับผม
ตัวละกี่บาทคะพี่ควาน
ก็ยังยังไม่รู้เลยครับต้องต้อง
ดูเสื้อก่อนครับ
ต้องดูก่อนครับว่า เท่าไหร่ครับ ต้องดูก่อน
ค่ะ
เราก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ค่ะ พี่แก้วก็มีอาการคล้ายจะตกมันนะคะ
ตรงนี้ตาขวางนิดนึง
วันนี้เราก็เลยเช็คดู ด้วยการพาพี่แก้วมาอาบน้ำหน่อย
อาบน้ำตัวไม่ได้ไม่ได้ออกเดินครับอาบน้ำเฉย
ออกจากหลักนะคะอาบน้ำขัดผิวหน่อยสปาผิวหน่อยนะคะเพราะว่า คือเรายังไม่รู้แน่ชัดว่าแกจะตกมันหรือเปล่านะคะแต่อาการคล้ายๆนะคะทุกท่าน อ่าคุณพ่อก็ดูแลกันสองคนนะคะ เมื่อ เมื่อเกิดเหตุการณ์แล้วเราก็ต้องระมัดระวังนะคะ ช่วยกันดูนะคะ
พอเราไม่ได้ปล่อยแล้วเรามัดโซ่มันนะครับ
ก็ต้องมัดโซ่สองขานะคะไม่ ไม่ได้มีเจตนาใดๆนะคะเพื่อป้องกันอันตรายนะคะ
ก็เป็นช้างวัยรุ่นนะครับ
ซึ่งอารมณ์เขาจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะ ต้องระมัดระวังให้มากที่สุดนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างหนาวมากเลย เริ่มเย็นแล้วนะคะหมู่บ้านช้างเราอากาศเริ่มเย็นแล้ว ก็ถ้าพี่แก้วตกมันนะคะก็ ขอให้พี่แก้วนิสัยดีนะคะ ไม่เกเรก็พอ
เออโอ้ยไหม อย่า
เดี๋ยว
อืม
โอ้ยแม่
กินอีกยังจะกินอีก
อืม ต้องหากาแฟเป็นเพื่อนไหม
ไหน
เดี๋ยวเนี่ย
ได้ไหนนะ
หวงกินนะคะหวงกิน
เยอะ ก็ฝาก ฝากด้วยนะครับ จะทำเสื้อ
ค่ะ จะทำเสื้อ
ก็เป็น
นะในรูปแบบไหน
ที่ระลึกครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะทำโชว์แบบให้ดูนะคะ
ก็เป็นที่ระลึกของ พี่ใหญ่ของเราเองครับ
ค่ะด้านหน้าก็จะเป็นรูป พี่ใหญ่พลายศักใบนะคะ
ด้านหลังก็จะเป็นพี่แก้วกับพี่ใหญ่
ด้านหลังก็จะเป็นพี่แก้วกับพี่ใหญ่นะคะฝากฝากพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะคะสนับสนุนนะคะเสื้อ เสื้อสวยๆนะคะจากช่องกวยเจียงเราด้วยนะคะเพื่อ อ่าเพื่อเราจะสร้าง อ่าที่ขัดตัวนะคะที่อาบน้ำให้กับพี่พายแก้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่มี ที่ขัดตัวนะคะเรามีเราขัดกับต้นไม้อยู่นะคะ อ่ายังขาดงบประมาณอีก หลายคะแนนเลย ฝากทุกท่านสนับสนุนเสื้อที่สวยจากช่องกวยเจียงเราด้วยนะคะ อีกไม่นานเกินรอนะคะทุกท่าน
ครับผม
แล้วก็ เกือบจะ ถึงเป้าหมายแล้วนะคะ เจ็ดหมื่น Subscribe
ครับผม
ความหมายก็จะมีเซอร์ไพรส์อีกนะคะ
ใช่ครับ
ต้องรอติดตามว่าเราจะมีอะไรคำถามอะไรนะคะ ฝากทุกท่าน
รอตอบคำถามเลยครับ
รอตอบคำถามนะคะคำถามที่จะถามก็ เป็น
เย้
อ่า เกี่ยวกับ ครอบครัวของเรานะคะเกี่ยวกับช่องของเรา
ใช่ครับ
ที่เราเคยทำคลิป นะคะ อาจจะอยู่ในคลิปไหนต้องรอติดตาม
เอา
อ่าต้องรอติดตามนะคะ
เอา อืมหอยงอเลย อะไรเมย์บางห้องหน้า
อืม
เอา
สองพ่อลูกคุยกันว่าพี่แก้วอาการเหมือนจะตกมันจริงๆแล้ว เพราะว่าตัวแดงๆนะคะ
คือคนคนโบราณเขาว่า ถ้าช้างออก ออกสีเผือกออกแดงแดง แดงแดงเงาเงา เหมือนเหมือนจะตกมันครับ
อ๋อ
คนเฒ่าคนแก่เขาบอกไว้นะครับ
ค่ะ พี่แก้วตกมันก็ขอให้เป็นเด็กดีนะคะพี่แก้ว ไม่ดื้อไม่ซนเด้อ ให้เชื่อฟังพ่อควานให้เชื่อฟังคุณตานะลูกนะ
เฮ้ย
วัดคือหมอกเลย เป็นเด็กดีนะลูกนะจะได้แต่ง ชุดหล่อๆ ไปออกงาน อืม หายตกมันแล้วจะได้แต่งชุดหล่อๆไปออกงานนะคะ โอ้
ก็หลายวันเหมือนกันครับไม่ได้ชม เอาเต็มที่เลย
หลายวันแล้วนะคะ มันจะคันๆหน่อย ค่ะอ่ะหลังจากที่อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็ จะเข้าหลักแล้วนะคะใส่อ้อยหวานๆ โอ้ย จะโบออกมาจะโบ จะโบกับเจ้าทาโร่นี่จะไปอยู่หลักพี่แก้วทำไมออกมา ก็นะคะ ต้องเข้าเข้าออกต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่า อาการคล้ายจะตกมันนะคะทุกท่าน คล้ายจะตกมันต้องเข้ากันสองคนเพื่อความปลอดภัยนะคะ save ควาน save ช้างนะคะ มากินอ้อยเลย ก็ให้พี่แก้วเป็นเด็กดีนะลูกนะ ไม่ดื้อไม่ซนอีก ตกมันก็ขอให้นิสัยดีๆพอ
อาจี อาที่ฉลาดที่ได้จี
จะนี่ว่าอ่ะ
เจ้าลูกชายของเราก็สิบเจ็ดปีแล้วนะคะ อ่าสิบเจ็ดปีเต็มแล้วเป็นหนุ่มแล้ว
เออ
มีอาการคล้ายจะตกมันนะคะพี่ควานบอกอย่างนั้น สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ได้พาพี่แก้วมาอาบน้ำนะคะ ดูพฤติกรรมนะคะ อาการคล้ายจะเป็นยังไงพี่ควาน
ก็ดูมันเหมือนนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่า จะจริงหรือเล่นนะครับ แต่เราก็ ต้องดูไปก่อนครับ โอเคครับผมก็วันนี้เราพาพี่แก้วอาบน้ำนะครับ ก็ตอนแรกว่าจะพาออกเดิน แต่ดูแล้วก็ขมับเขาจะดูแบบ บวมบวมนิดนึงครับ
อืม
บวมนิดนึง เราก็เลยเอา ดูต้นไม้ก่อนดีกว่า
ค่ะ
โอเคขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเร็วๆสวัสดีครับสวยๆ
สวัสดีครับเร็วช่วย
ครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ